สวัสดีครับ รายการ Dharma Drama วันนี้ขอเสนอเรื่อง เสียดายสมาธิ มักเป็นด่านสุดท้ายในการรักษา แม้อาจได้ผลที่สุด ในปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนโลยี ด้านการแพทย์และการรักษาโรคพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก แต่วิธีการหนึ่งที่ถูกมองข้ามแล้วก็มักถูกใช้เป็นทางเลือกสุดท้ายในการรักษาก็คือ สมาธิ คือการทำสมาธิภาวนาหรือการเจริญสมาธิ ซึ่งมีงานวิจัยและหลักฐานยุคใหม่มากมายนะครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าสมาธิอาจมีประสิทธิภาพสูงสุดในการช่วยรักษาและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ แต่ว่าสิ่งแรกก็คือ อาจจะต้องมีการตระหนักรู้ว่ามีการรักษาทางเลือกอื่นที่นอกเหนือจากการรักษาตามปกติทั่วไป คือต้องเปิดใจรับรู้วิธีการอื่นก่อนนะครับ ทางเลือกหนึ่งที่ดีก็คือการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งได้รับการยอมรับเรื่อยๆในการช่วยรักษา ซึ่งถ้าหากฝึกเจริญสมาธิได้ถูกต้องนะครับ อาจจะช่วยบรรเทาหรืออาจจะทำให้ถึงกับหายจากโรคได้ในหลายกรณี แต่หากว่ามาเริ่มฝึกตอนที่เราหมดหนทางจนปัญญากับการรักษากับวิธีมาตรฐานแล้ว ก็จะทำได้ยากมากๆครับ เพราะว่าการฝึกสมาธิก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ตอนที่เรามาถึงปลายทางของการรักษาแล้วตามปกติ โดยวิธีมาตรฐาน ตอนนั้นเราก็จะไม่ค่อยมีสติเหลือพอที่จะลองฝึกสมาธิดูได้ ดังนั้นหากเราเชื่อและก็ศรัทธาในสมาธิวิธี ว่าจะเป็นวิธีทางหนึ่งที่จะช่วยรักษาได้เป็นอย่างดี ก็ควรจะฝึกการเจริญสมาธิตอนที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงดี แม้ว่าเราจะฝึกได้แค่เบื้องต้น แล้วเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา การจะฝึกต่อให้ถึงจุดที่ช่วยรักษาได้ก็จะทำได้ไม่ยากมากเกินไป เพราะว่าขณะเจ็บป่วยเราจะมีเวลาเหลือเฟือที่จะฝึกอย่างเต็มที่ มากกว่า ตอนปกติ แล้วก็สามารถโฟกัสได้ อย่าง เต็มที่นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เจริญสมาธิได้เต็มที่ เพราะว่า ถ้าเราฝึกมาก่อนเราจะเคยสัมผัส ความชื่นใจ ความสบายใจ ความผ่อนคลายจากสมาธิมาบ้างแล้ว ก็จะพอรู้แนวทางว่า จะไปต่อได้ยังไง ฉะนั้นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องฝึก ก่อนที่จะป่วย ประโยชน์ของสมาธิในการรักษาหรือช่วยรักษาครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือลดความเครียดและความวิตกกังวล ข้อสองก็คือปรับปรุงการนอนหลับ ให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น สาม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโรค ทำให้ ระบบภูมิคุ้มกันโรค ทำงานได้เต็มที่ สี่ ก็คือลดความดันโลหิต ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของ การเจ็บป่วย ที่จะมาซ้ำโรคเดิมที่เราเป็นอยู่แล้ว แล้วก็ห้าช่วยในการจัดการกับความเจ็บปวด มาดูทีละข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือลดความเครียดและความวิตกกังวล การฝึกสมาธิช่วยลดระดับฮอร์โมนเครียดในร่างกาย เช่นฮอร์โมนคอร์ติซอล ทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลาย อันนี้ก็เพราะว่าสมาธิทำให้ร่างกายจิตใจผ่อนคลาย แล้วก็สามารถที่จะหยุดหรือลดความรู้สึกเครียดได้ ก็ทำให้การหลั่งฮอร์โมนเครียด หยุดลงหรือลดลงอย่างมาก เรื่องหนึ่งที่เราอาจจะแปลกใจ แล้วก็จะเพิ่งได้รู้ตอนมาฝึกสมาธิก็คือว่า เราจะพบว่ามีความเครียดแฝงอยู่ในตัวในร่างกายตามส่วนต่างๆอย่างมากมาย แต่เราเพิ่งจะมาเจอตอนฝึกสมาธิ เพราะว่าการเรา ที่เราเจริญสมาธิทำให้เรา สามารถเซนส์ถึงความรู้สึก หรือ ร่างกายของเราได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้นมากกว่าเวลาปกติ หลายเท่านะครับ ปัญหาหนึ่งของการที่เราหายจากการเจ็บป่วยช้า ที่สำคัญมากก็คือเรื่องการนอนหลับ คือการนอนหลับที่มีคุณภาพ นั่นก็คือ การนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท ทีนี้ถ้าเราฝึกสมาธิจนถึงขั้นรับรู้ความรู้สึก ส่วนต่างๆของร่างกายได้ หรือที่เรียกว่าเวทนานะครับ เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วการหลับ ให้สนิทหรือการหลับไม่ยากเนี่ย มันจะเกิดจากความเครียดทั้งทางกายและใจ ทางกายเราจะพบว่า ความเครียดทำให้กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อที่เป็นส่วนของอวัยวะต่างๆนะครับ มีการหดเกร็งอย่างต่อเนื่อง ไม่ยอมคลายตัว เราจะพบสาเหตุทางกาย ในเรื่องนี้อย่างชัดเจน หากเรา เจริญสมาธิได้ ดี ร่างกายก็จะได้รับการผ่อนคลาย การหดตัว การเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ หรือส่วนต่างๆของร่างกายก็จะคลายลง ทำให้นอนหลับได้สนิท นอนหลับได้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ในส่วนของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สมาธิช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกาย มีความสามารถในการต่อสู้กับโรค ได้ดีขึ้น อันนี้ก็เพราะว่าถ้าเรา กายและใจเครียด นะครับ ก็จะลดความสามารถของภูมิคุ้มกันอย่างมาก แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ การรักษาตัวของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น โปรแกรมของสมอง มีการใช้สมอง ในการช่วย รันอย่างมาก สมาธิทำให้เราสามารถที่จะหยุด สมอง ให้คิด เรื่องต่างๆ ให้สมองหยุดคิดแล้วก็ว่างได้ ซึ่งพอสมองเรา ว่างจากพลังงานอื่นๆ แล้วก็ไม่ไปคิดฟุ้งซ่าน โดยไม่หยุดนะครับ ถ้าหยุดได้จริง เราจะทำการรันโปรแกรมรักษาตัวเอง ซึ่งก็อยู่ในสมอง หรือจะอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเป็นกลไกที่มหัศจรรย์มากๆ ร่างกาย สามารถรักษา ตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ในทางการแพทย์นะครับ ก็จะพบว่าไม่ว่าเราจะได้รับการรักษา ด้วยการกินยาฉีดยาผ่าตัด ฉายรังสี แต่ในที่สุดแล้ว ผู้ที่จะต้องรักษา โรคก็คือตัวของเรานั่นเอง ซึ่งก็คือ กลไกรักษาตัวเองของร่างกาย ที่น่าทึ่งอันนี้ ประการที่สี่ก็คือช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งขณะที่เราเจ็บป่วยนะครับ ความดันโลหิตมันจะเพิ่มขึ้น ทำให้ยิ่งไปซ้ำเติมความเจ็บป่วย ที่เรามีอยู่แล้ว การฝึกสมาธิช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลาย รวมทั้งเส้นเลือด คลายตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตลดลง อันนี้ก็เพราะว่าความเครียด ทำให้ เส้นเลือดหดตัวนั่นเอง ซึ่ง ความเครียดก็จะส่งกระแสประสาท และฮอร์โมนทำให้เส้นเลือด เกิดการตึง ครับหดตัวทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็ง ทำให้ไปบีบเส้นเลือดอีกต่อหนึ่ง ก็ยิ่ง ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นไปใหญ่ ฉะนั้นจุดสำคัญก็คือสมาธิสามารถลดความเครียดได้ ก็จะทำให้ความดันลดลง ตามไปด้วยนะครับ ข้อที่ห้าก็คือช่วยในการจัดการกับความเจ็บปวด สมาธิ ช่วยปรับเปลี่ยนการรับรู้ความเจ็บปวดทำให้สามารถ ที่เราจะจัดการกับความเจ็บปวดได้ดียิ่งขึ้น ซึ่ง ทำให้เราสามารถแยกจิตและกายได้พอสมควร จะแยกได้ไม่ขาดนะครับ แต่ว่า ก็จะไม่พอรู้ว่า มี คนที่เจ็บกับผู้รู้ว่าเจ็บ ก็จะสามารถ ตัดขาด การเชื่อมต่อได้ในบางครั้ง คือเห็นความเจ็บแยกออกจากกาย ก็จะทำให้กระทบจิตน้อยลง นอกจากนี้นะครับ หากเราเฝ้าดูความเจ็บปวดด้วยใจที่เป็นอุเบกขา ถ้าสามารถทำได้ ด้วยความชำนาญ ในการเจริญสมาธิ เราจะเห็นว่าความเจ็บปวดจะเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยในหลายครั้งจะเจ็บขึ้นมาอย่างแรงสักพักหนึ่ง แล้วก็คลายตัวออก อันนี้ก็คือ เป็นผลมาจากกลไกรักษาตัวเอง ของร่างกายด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ความเจ็บปวดก็จะคลายลงอย่างมากหรือจะหายไปเลย อวัยวะส่วนนั้นก็จะได้รับความสบายผ่อนคลายขึ้นเป็นอย่างมาก นี่มาดูนะครับว่าทำไมสมาธิถูกมองข้ามในการรักษา ถูก พิจารณาเมื่อ ไปอยู่ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งขาดความรู้ความเข้าใจ นะครับ ก็ผู้ป่วยและผู้ให้บริการทางการแพทย์หลายคน ก็ยังขาดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์ของสมาธิ ก็อาจจะยังไม่รับรู้ว่า มี สมาธิ เป็นอีกวิธีหนึ่ง ในการช่วยรักษาที่ดี ข้อที่สองก็คือมุมมองที่ มองว่าสมาธิไม่เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าสมาธิเป็นเรื่องของจิตวิญญาณหรือศาสนา ก็เลยไม่ได้ถูกนำมาใช้ทางการแพทย์อย่างแพร่หลาย แต่ว่าในที่นี้การมองว่าสมาธิไม่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ จริงๆแล้วเป็นการมองจากวิทยาศาสตร์ยุคเก่าถ้าเป็นยุคใหม่นี่ วิทยาศาสตร์มองว่าเป็นไปได้ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ช่วยได้อย่างมาก นะครับ ข้อที่สามก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ยากลำบาก ก็การฝึกสมาธิ ต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่นในการฝึกฝนอย่างมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ คนทั่วไปส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคย หากเราไปเทียบกับการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังตามปกติ ยิ่งหากไม่มีศรัทธาแล้วบางคนก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากลำบาก ในการเริ่มต้น และปฏิบัติอย่างมาก ทีนี้เราจะฝึกสมาธิ เพื่อใช้ในการรักษาโดยฝึกเตรียมไว้ก่อน ได้อย่างไรบ้าง ก็มีหลายแนวทางนะครับการฝึกสมาธิในเบื้องต้น ก็จะเริ่มจากการฝึกแบบง่ายๆเช่นการหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยความคิด ให้ลอยผ่านไปหรือการฝึกสังเกตลมหายใจเข้าออก ซึ่งหลายคนก็เคยได้ยินมานั่นเอง สองก็คือการฝึกแบบ มีแนวทางก็คือค่อนข้างเป็นทางการ โดยการเข้าร่วมคลาสสมาธิต่างๆที่มีผู้สอนหรืออาจจะใช้ แอปพลิเคชันที่ช่วยแนะนำการฝึกสมาธิซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่หลายตัวนะครับ แล้วก็สามอาจจะผสมผสานสมาธิเข้ากับการรักษาอื่นๆ ใช้สมาธิร่วมกับการรักษาอื่นๆเช่น กายภาพบำบัดและการรักษาด้วย ยาต่างๆ อย่างแม้กระทั่งการที่เราสวมเครื่องวัดออกซิเจน ที่นิ้วนะครับ หากผู้ถูกวัดอยู่ในสมาธิเราจะพบว่า ปริมาณออกซิเจนเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นได้เลย เป็นต้นนะครับ ก็หากพูดถึงการฝึกสมาธิในเชิงของวิธีการมีอะไรบ้าง หลักๆก็มีการฝึกสมาธิที่หนึ่งคือ mindfulness หรือการตระหนักรู้ที่จริงก็คือการฝึกสตินั่นเอง ก็คือ การฝึกให้ผู้ป่วยมีสติกับปัจจุบันขณะ แล้วก็รับรู้ถึงความคิดความรู้สึกของตนเอง โดยไม่เข้าไปตัดสิน หรือที่เราเรียกว่า ดู เฉยๆด้วยใจที่เป็นอุเบกขานั่นเอง ซึ่งก็มีการนำ Mindfulness Based Stress Reduction หรือ เอ็ม บี เอส อาร์ ก็คือการฝึกให้ผู้ป่วยมีสติกับปัจจุบัน มาใช้ในโปรแกรมการรักษาอย่างแพร่หลาย ส่วนวิธีหลักๆที่สองก็คือ การฝึกสมาธิแบบ Transcendental Meditation หรือตัวย่อก็คือ ที เอ็ม อันนี้ก็ใน ระดับสากลก็มีการฝึกกันมากนะครับ ที่จริงก็คือการสวดมนต์นั่นเอง คือเป็นการฝึกสมาธิที่ใช้การสวดมนต์หรือการท่องบทสวด เป็นเครื่องมือในการทำสมาธิ ตัว ที เอ็ม นี่ ก็มีการวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่า สามารถช่วยลดความดันโลหิตและเพิ่ม ความผ่อนคลาย ให้กับผู้ป่วยได้ ครับ ดังนั้นเพื่อให้ใช้ได้จริงแล้วก็หยิบมาใช้ได้ทัน สมาธิภาวนาก็ควรจะต้องฝึกก่อนตอนที่เรายังมีสุขภาพดี เพื่อให้ใช้ได้ทันตอนที่เราเกิดความเจ็บป่วย ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่การนั่งสมาธิเพื่อความสงบ ในขณะที่เราทำเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตรียมใจให้พร้อมเผชิญกับสถานการณ์ ที่อาจทำให้จิตใจไม่สงบ อย่างอาการเจ็บป่วย หรือความเครียดขณะที่ เราไม่สบายอยู่ด้วยนะครับ ในส่วนระบบภูมิคุ้มกันและก็ระบบการรักษาตัวเอง ก็พบว่า สมาธิช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน โดยมีการวิจัยที่ ชี้เห็นว่าการฝึกสมาธิ เป็นการผ่อนคลายทางจิตใจ สามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ โดยเฉพาะอย่างหนึ่ง คือโรคมะเร็ง แม้ว่าจะไม่ได้รักษามะเร็งโดยตรง แต่ว่าการมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงช่วย ก็จะทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับโรคได้ดียิ่งขึ้น ซึ่ง การฝึกสมาธิภาวนายังมีผล ถึงระดับเซลล์ ทำให้เซลล์มีพลังพร้อมช่วยรักษายามจำเป็น หากเราฝึกได้ดีในยามที่เรายังแข็งแรงอยู่ ก็จะเป็นการชาร์จพลัง เข้าเซลล์ทีละเล็กทีละน้อย ซึ่ง ผลทางกายภาพที่วัดได้ก็คือเซลล์เราจะมี ไมโทคอนเดรียซึ่งเป็นหน่วยสร้างพลังงาน เพิ่มจำนวนขึ้น อย่างมาก อันนี้ก็ทำให้ความสามารถในการรักษาตัวเองของร่างกายเพิ่มขึ้น การซ่อมแซมร่างกาย ดีขึ้นไปอย่างมาก เพราะว่า มี เซลล์มีพลังงานในการทำงานอย่างเหลือเฟือ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการฝึก สมาธิภาวนา หากฝึกได้ดีพอเราจะมีความสามารถในการเซน หรือรับรู้ความเจ็บป่วยที่กำลังก่อตัวขึ้นเงียบๆได้ก่อน ก่อนที่จะลุกลามใหญ่โตนะครับ เพราะว่า ความรู้สึกต่อร่างกายของเราก็จะมีความละเอียดและว่องไวขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ ก็จะจับสัญญาณ ความผิดปกติของร่างกายได้ก่อน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราจะไม่สามารถรู้สึกได้เลย เพราะว่า เป็นสัญญาณที่อ่อนมากๆในช่วงเริ่มแรกของการเจ็บป่วย ทำให้เราสามารถที่จะไปดำเนินการรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แล้วก็การที่เซลล์เรามีพลัง ที่มากพอก็จะทำให้ร่างกายเรา ตอบสนองต่อการรักษา แบบมาตรฐานต่างๆได้ดียิ่งขึ้นกว่าปกติ แม้ว่า เซลล์ที่มีพลังอาจจะไม่ได้ทำให้หายขาดจากโรค แต่ก็ช่วยเสริมการรักษา ตามมาตรฐานได้ดีขึ้นมากนะครับ ในช่วงเวลาที่เจ็บป่วยแล้วการฝึกสมาธิ ที่เราได้ทำมาก่อน ในขณะที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถ จัดการกับความเจ็บปวดและอารมณ์ ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอารมณ์แปรปรวนต่างๆได้ดีมากขึ้นอย่างมากนะครับ ช่วยให้จิตใจอารมณ์ของเราไม่ฟุ้งซ่าน และก็ยังสามารถที่จะมีความสงบภายในได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ฉะนั้นสมาธิ ก็เป็นวิธีการหนึ่ง ที่มีประสิทธิภาพสูง ในการช่วยรักษาและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ แต่ก็ยังถูกมองข้ามและมักถูกใช้เป็นทางเลือกสุดท้าย ซึ่ง นับว่า เป็นการเสียโอกาสและน่าเสียดายอย่างมาก เพราะว่าการใช้ ทำได้ยากมากนะครับ ดังนั้นหากเรา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมาธิที่ถูกต้อง รับรู้ว่า สมาธิเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญ ในการรักษาหรือช่วยรักษา ก็จะช่วยให้เรามีโอกาส ในการหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ในยามปกติหากเราฝึกก่อนแล้วก็ ไม่ได้เกิดความเจ็บป่วยใดๆ ก็จะเป็นการเสริมสร้างสุขภาพ ให้กับทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ